สวัสดีครับผมมาพบเพียงอีกแล้วครับวันนี้นะฮะผมเอาตัวตึงมาให้ดูเลยนะฮะราคาที่ฟังได้เลยรถคันนี้โคตรสวยเลยครับคันนี้ใครที่กำลังมองหา ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ครับเป็น BENZ E สองร้อย Coupe นะฮะตัว AMG เลยคันนี้รถปีผลิตนะฮะปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบห้า เป็นรถศูนย์ BENZ ไทยแลนด์เลยนะฮะคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนกับหนึ่งร้อยกิโลครับสภาพนี่ผมบอกเลยว่านางฟ้าเลยคันนี้นะฮะสวยมากๆยางเยิ้งใหม่หมดเลยครับคือสภาพพร้อมใช้งานเลยหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับราคานะพี่เอิงเปิดไว้หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับรีบได้รีบเลยนะครับรถศูนย์แท้ๆเลยครับเอามาดูครับภายในนะฮะเป็นเบาะแดงดำนะฮะคันนี้นะฮะพวงมาลัยสามก้านตัดชายร่าง AMG หลังของก้านพวงมาลัยครับมีตัวเล่นเกียร์ครับมีตัว paddle shift นะฮะแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์คอแบบเจ็ด speed ได้เป็นเบาะไฟฟ้า memory เบาะคู่หน้านะครับผมหน้าจอครับเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วรองรับนะฮะแผนที่นำทางได้เรียบร้อยระบบอุณหภูมิแอร์แยกซ้ายและขวานะครับส่วน iDrive นะฮะก็เป็น iDrive ไว้สำหรับเล่นกับหน้าจอนะฮะตัวนี้ก็มีโหมดการขับครับไม่ว่าจะเป็น sport eco แล้วก็ comfort ไว้ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอิญพามาดูด้านหลังด้านท้ายเลยครับผมมาดูด้านท้ายเลยครับผมด้านท้ายสวยๆครับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับนะฮะสปอยเลอร์คาร์บอนครับตัวเล็กๆครับตัวเซ็นเซอร์รอบคันเลยกล้องถอยหลังมาครบเลยนะฮะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเปิดด้านท้ายให้ดูครับด้านท้ายลึกนะฮะสภาพสวยนะฮะรอนตะกุ้งรอนตะเข็บเดิมๆบางๆจากโรงงานเดี๋ยวมาดูสีรอบคันครับสีรอบคันครับสีเต็มครับคันนี้นะฮะและที่สำคัญครับคันนี้พี่อึ่งเอาไป test drive หรือว่าไปลองขับมาแล้วครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเน้นเลยครับช่วงล่างแน่นมากนะครับผมคือสภาพเนี่ยคือเอาไปใช้งานได้เลยครับเอามาดูหัวน็อตครับ หัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผมหัวน็อตแก้มเดิมๆคานหน้าเดิมๆครับคันนี้ห้องเครื่องแห้งๆครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน แล้วนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะใช้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบครับคันนี้ความประหยัดก็ได้อยู่นะฮะสิบห้ากิโลลิตรนะครับไฟหน้า daylight ครับไม่มีเหลืองเลยนะฮะคันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลบำรุงรักษาได้ดีมากๆเลยนะฮะใครที่ต้องการนะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับผมตัว E สองร้อย Coupe นะฮะปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยครับนะฮะทันได้ทันนะฮะช้านี่อดเลยครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผู้อึ่งมีรับประกันหลังการขายให้ครับหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลครับจากบริษัทฟริกแมนครับซ่อมอู่ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับวันนี้เพียงลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.